และวันนี้ก็เป็นวันอัปเดตประจำสัปดาห์ของเกม PB นะผมรู้ไหมครับว่ามีอะไรอัปเดตมานะผมนี่นะครับผมอันนี้ขออนุญาตนิดนึงนะผมกดคลิกขวาแล้วกด ที่รายละเอียดนะครับผมนี่ครับผมเห็นไหมครับว่ามันคือปุ่มอะไร นี่ก็คือปุ่ม report ที่สามารถกดแล้ว แจ้งไป GM ได้นะผมแจ้งไปยัง GM ได้นะผมแบบว่าแบบเอ้ยคนนี้มันใช้โปรหรือเปล่าแบบคนนี้ใช้คำหยาบหรืออะไรก็ตามเนี่ยก็จะสามารถ ส่งให้ GM แบนได้ทันทีเลยนะครับผมนะครับก็ยังมีสามารถร้องเรียนได้จำนวนจำกัด 3 ครั้งนะครับผมแค่ 3 ครั้ง อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าต่อวันหรือยังไงนะครับผม อันนี้ไม่รู้นะ แต่ยิ่งวันนั้นนะผมมีตัวละครมาใหม่เลยนะผมที่ไม่ใช่ตัวละครแบบเปลี่ยนชุดแบบยังไงอารมณ์แบบย้อมแมวย้อมสีอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะ อันนี้คือตัวละครใหม่นะครับผมนั่นก็คือนาตาชากับควีนนั่นเองนะครับผม โอเคนะผมเดี๋ยวคลิปนี้นะผมจะเล่นต่อและคลิปนี้นะครับผมแน่นอนนะเราก็จะมาเล่นตัวละคร มาใหม่นะครับผมนี่นะเดี๋ยวซื้อก่อนเลยนะครับ จัดก่อนเลย มา เป็นตัวละคร ซ่อนหน้ากากด้วยใช่ไหมผมรู้สึก อันนี้ผมใส่หน้ากากอยู่นะ จริงด้วยนะผมแบบซ่อนหน้ากากนะโอ้เป็นตัวละครที่มาใหม่นะผมคือปกติเนี่ยตัวละครมันจะเป็นพวก ไวเปอร์เลสพวก ไฮอะไรประมาณนี้ใช่ไหมมันแบบยังไงอะเนี่ยปกติถ้าเกิดว่าตัวละครมาใหม่แบบอารมณ์แบบเปลี่ยนชุด อารมณ์เหมือนแบบย้อมเฉยๆย้อมแมวเฉยๆมันก็จะเป็นประมาณแบบเนี่ยไฮใส่ชุดนู่นชุดนี่ชุดนั่นปกติเนี่ยไฮ มันต้องใส่ชุดอันนี้ใช่ไหมเนี่ยชุดฝั่งน้ำเงินเนี่ย กูพูดไม่ถูกเหมือนกัน <laughs> พูดไม่ถูกเหมือนกันแต่เอาเป็นว่ามาโอ้มีนะเพลย์เกิลใช่ไหมเนี่ย <laughs> ใช่ป่าวะอ่านไม่ผิดใช่ไหมโอ้ตรงตูดเลย <laughs> โคตรดีเลย <laughs> งานดีมากเลยโอเคไปเดี๋ยวเข้าไปเล่นกันในเกมดีกว่าครับผมเฮ้ยเป็นไงตัวละครดูเป็นไงตัวละครนะมาดูถุงมือนี่ใหม่เงาวิบวับเลยนะนี่ GM เนี่ย GM ป่ะโอ้ อันนี้ปุ่มรายงานนะก็สามารถกดในเกมได้นะผมแล้วก็กดติ๊กเลือกได้เลยนะแบบว่าแบบไอ้คนไหนเนี่ยแม่งโปรหรือแบบว่าใช้คำหยาบนะครับผมก็ สามารถกดเลือกแล้วก็กดสมมติอ่ะใช้โปรปุ๊บแล้วก็กดปุ่มนี้นะแต่ผมไม่กดนะเดี๋ยว มันยังไงอ่ะมันจะเป็นการแบบแจ้งความเท็จนะครับแบบว่า คือต้องดูจริงๆนะทำคลิปหน่อยครับผมอยากได้ <laughs> GM ไหนจีวะปรับปุ่มสับสนแล้วเรียบร้อยคลิปนี้สับสนนะครับโนมาโค <laughs> เอ้า โอ้ตอบ G อยู่ ได้ครับไหน G ครับผม เดี๋ยว จีมามันตื่นเต้นจริงกันอะ อ้าว โอ้โหหนึ่งนัดไม่ตายหนึ่งนัดไม่ตายสับวืดโอ้ตอนนี้ตื่นเต้นมากเลยเจจีนะเจจี โหจี จีเล่นงี้เลยเหรอ จี จีอย่านะผมไม่เอาธนูนะ โอ้โหระเบิดเยอะใช่ไหม โอ้โหโดนพ่อหนุ่มคนนี้ยิงไปเยอะแล้วเนี่ย เดี๋ยวก่อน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  โอ้โห โอ้โหระเบิดหนักมาก โอ้โหระเบิดหนักมาก เดี๋ยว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  โอ้โหจี ผมหาว่าจีไม่ได้เลยเนี่ยตอนนี้ผมโดนแต่ระบุงระเบิดโอ้ตาย ตายแล้ว นะ อ่ะภารกิจผมนี่ จะไป ล่าจีนะ จะเหล่าจี โอ้ตอนนี้แม่งระเบิดอะไรแม่งโคตรเป็นปัญหาผมเลยโอ้โห มึงเบียดกูอีกเพื่อนโอ้ตาย ใจจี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 อ่ะ เมื่อกี้นี่ลิ้นพันหัวแตกมา ผมมาแล้ว <laughs> ผมมาแล้ว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ทำไงวะเนี่ยอะ อยากได้มีดจีสักตัวหนึ่งอะได้ปะ ก็มาดิครับเฮ้ย เฮ้ย จีไหนจี อันนี้ไม่อยู่ว่ะ <laughs> อยากยิงจีอะครับ อย่าจีของผม จีของผมอย่า เฮ้ย8 นัดเล่นลำบากจริงนะกระสุนแม่งน้อยจัดเลยหลังจากที่เมื่อวานผมเล่นซองซอมบี้ไปอ่ะ <laughs> เฮ้ยจะไปหาจียังไงวะเฮ้ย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  เฮ้ยมาดิ
Coming like a Hellcat.
มาดิจี โอ้ภารกิจกู โกง <laughs> ผมโกงอะไรครับเนี่ย อุ๊ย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 โอ้โห อุตส่าห์นวดจีแล้วนะเมื่อกี้ อ้าวระเบิดเดี๋ยวก็ไม่โดนโถ่ โอ้โห อ้าวจี จี อ้าวอ้าว อ้าวโอ้ปิดกันแบบนี้เลยเหรอ โอ้จีเล่นกับผมเลยดิโอ้ อ้าวจี แต่เมื่อกี้นี่แบบลำบากเรื่องระเบิดมากเลย จริงผมเล่นลำบากมากเลยแม่งระเบิดแม่งปาทีมาโอ้โหไม่ต้องหลบกันเลยทีเดียวโกง <laughs> ได้ในเมื่อจีให้ผมเป็นหัวแล้วก็มันมีแต่โหมดมือเปล่า ต่อยกับจีก็ได้ปะ เราจะมาต่อยกับจีนะต่อยกับจีต่อยกันต่อยกับจี <laughs> จีจะต่อยกับผมหรือเปล่า เดี๋ยวซื้อสนับก่อนไหนสนับมันมีสนับไหมเนี่ย เดี๋ยวต่อยกับจีโหมาถึงก็ได้เจอจีแล้วแหละ ต่อยกับจี ต่อยกับจีเนี่ยสนับเลยเดี๋ยวเอาเว้ยเอาเว้ยจี มาครับเดี๋ยวผม หาจีกันเพราะจีแน่นอนเลยอันแน่ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวดิ เฮ้ยนี่มันไฟผมกับจีนะเว้ย <laughs> เอาแก๊สไปก่อนแล้วกัน ไม่ได้เล่นนานครับหมัดเดี๋ยวค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกัน มา เดี๋ยวค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันอันแน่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  มาดีก็มาดีครับ <laughs> อันน่ะอันน่ะ เฮ้ยจีเขาเก่งหมัดแน่นอนเลยเนี่ย เล็งหัวเข้าไว้โอ้โหนี่เล็งหัวเข้าไว้หัวกูเลยเนี่ย <laughs> ไม่บอก คือตาแรกมาเจอจีเลย แล้วผมทำอยู่แล้วอ่ะ ก็ต้องทำอ่ะ <laughs> ต้องทำอยู่แล้วนะ ไม่ทำไม่ได้โอ้โหจีมาทั้งทีนะเว้ย เอาจีปั๊มเลือด โห ไม่ได้ซื้อเลือดว่ะไม่ได้ คิดถึงตรงนี้เลยเฮ้ยจีโอ้จี <laughs> อันน่ะอันน่ะอุ้ยโดนจีต่อยแน่เลยเนี่ยเลือดเอ้ยลุมจี <laughs> ลุมเอ้ยลุมมันเอ้ยลุมมันได้ไหมลุมจี <laughs> ลุมมันไม่ได้ ต้องพูดว่าลุมจีครับ
Helmet protection. Chain slugger.
ผมกลัวจีมากอะตอนนั้นนะ จีนี่ถือว่าเป็นบุคคลที่ <laughs> นะต้องกลัวนะครับต้องกลัว <laughs> จ้วงแบบ เอาเว้ยทีมงานสลายผมมาช่วยแล้วมาจี <laughs> ลำบากแน่นอนนี่ เอาวะ โบ๊ะให้โบ๊ะให้ โบ๊ะให้เฮ้ยเพื่อนอย่าเบียดกู กูขอ <laughs> เอาจีไปไหนเนี่ยเอายุงหลังกู โอเคครับมา จีจะเอาผมปะล่ะจีขอตีตูดทีนึงดิขอต่อยตูด <laughs> จี ปั๊มยาอย่างเดียวเลย ยาเยอะเลยจีเนี่ย
Protection.
โอ้โหเต็มหัวเต็มกระบาลจีใส่สนับปะเนี่ยจี มา จีเข้ามาเล่นในบ้านเลยเนี่ยจีดูจีมาดิเดี๋ยวโอ้โหจี ปั๊มเลือดรัวๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจี ผมขอโทษ จีเดินปั๊มยารัวๆเลยนะ เมื่อกี้เนี่ยจะจีต่อยผมโดน อีกทีเดียวนะ คลิกขวาหลับแน่นอน หัวแตก ปับเขาให้ปับเขาให้มาเด้เจโอ้ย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 โอ้จีโอ้จีโอ้จี โอ้ไม่ใช่จี นึกว่าจะโดนจีต่อยอะ หัวร้อน จีเอาถังลงขายหน่อยดิโอ เอากันอย่างนี้เลยเหรอ มันว่ะ มาศึกนี้มันต้องมีผมกับจี ไหน จีผมไปไหนวะ จีจะแต่งตัวละครไม่เหมือนใครนะครับดูง่ายหน่อยเพราะว่าจีเล่นตัวละครแวมไพร์ ปั๊บปั๊บปั๊บจี ต่อยจีเสร็จแล้ว กูโดนทีมเขาต่อยตายทุกทีเลยมีอาถรรพ์มีพลังอะไรปะเนี่ยเราเนี่ย บับ บับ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 เขาให้เอา บับเขาให้อุ้ยโอ้โหโดน เออ เอา เกือบโดนแล้ว ไม่ได้หรอกผมนักมวยเก่าจีจะมาสู้กับผมอย่างนี้ไม่ได้ นี่ ผมนี่แชมป์300สมัย <laughs> ไอสัตว์อย่าโม้อย่าโม้จีอยู่ไหนจี ต่อยให้จบเลยต่อยให้จบเลย <laughs> ต่อยให้จบเลย โอ้เล่นไม่ไหวนะครับโอจีได้กล่องด้วย จีไม่ต้องเอาแล้วมั้งกล่องเนี่ยนะให้ผมดีกว่าผมอยากได้ปืนสิงโตมากเลยจีใช่ไหม <laughs> โอ้ยตายเนี่ย เล่นกับ GM ได้2ตายเองอ่ะแต่ GM ไปซะแล้วน่าจะไปปฏิบัติหน้าที่นะครับดูแลเกมกันโปรนะครับแน่นอน แต่แค่นี้ก็ถือว่าดีนะ GM มาเล่นในห้องเนี่ยผมว่ามันแบบ มันก็ดีอ่ะ <laughs> แบบจะได้รู้ไงว่าแบบภายในเกมมันเป็นยังไงบ้างแบบควรอัปเดตควรแก้อะไรตรงไหนเนี่ยคือ GM เซิร์ฟนี้นี่ ใส่ใจรายละเอียดมากวัดดีไอตาโอ้โหเย็ดเค นี่ถ้าอยู่ใกล้ๆนี่แม่งกอดคอกูเลยมั้งเนี่ย ใครวะเนี่ยแต่ตาตอนที่เล่นกับ GM นี่เสียดายมากอะระเบิดมันเยอะเกินไปผมเล่นลำบากหน่อย <laughs> เล่นลำบากเลยอะ แต่ก็แบบขำๆ จัด GM ไปแล้วหนึ่งที <laughs> เหลาไปเลย <laughs> เป็นไงสบายดีไหมไอตาโอนะ <laughs> ตอนนี้ก็เริ่มเอาตีมาไว้บนไหล่กูแล้ว นี่ถ้า เป็นเด็กน้อยนี่ผมบอกเลยว่า แม่ง เขาเรียกว่าปีนเกลียวมากใช่ไหม เอาศูนย์หมดโอ้โห เนี่ยครับซองควงขาวซองคนจน <laughs> แม่งมีแค่8 นัด <laughs> นอน ส่วนมีแค่8 นัดนี่ต้อง บริหารได้ดีนะครับแต่ผมชอบซองควงขาวมากเลย เจมถ้าเจมมาดูคลิปนี่ ช่วยส่งซองควงขาว12 นัดให้ผมทีดิ <laughs> ผมพูดจริงๆนะเนี่ยจริงจังเลยจริงๆคือชอบมาก นะครับเอาแบบมาขายแบบไม่ต้องถาวรอ่ะ เชื่อผม <laughs> แบบไม่ต้องขายแบบถาวรหรอกเชื่อผมยังไงก็ขายดี ตรงไหนวะเนี่ยโดนตรงไหนวะ ชึบชึบย่องย่องเรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยยังไงเดี๋ยวใส่กระสุนก่อนเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ไหนครับ โดด โดดตรงนี้ไม่มีครับผม ตาที่ทำ YouTube ปะครับยิดขี้ บอกแล้วเดี๋ยวนี้ผมดังแบบระดับซุปเปอร์สตาร์แล้ว <laughs> เดี๋ยว เฮ้ยลูกซองว่ะ โอ้โหปืนสิงโต เอามายิงได้ยั่วยวนมาก เฮ้ยโอ้โหตัวเดียวเรียบร้อยไม่ทันทำอะไรเลยนะครับโอเคครับก็หวังว่าคลิปนี้เราจะชอบกันนะผมหวังว่าดูแล้วจะสนุกสนานนะผมส่วนเรื่องระบบ report เนี่ยนะครับผมหรือระบบส่งแบนเนี่ยนะครับ แนะนำนะครับไม่ใช่แนะนำสิคือแบบว่า แบบเตือนไว้เลยนะผมว่าอย่าใช้แบบว่าสมมติแบบ เขาไม่ได้แบบใช้โปรแล้วก็ไม่ได้ใช้คำหยาบ นะครับผมอะไรก็ตามนะก็อย่าไปทำนะครับผมคือมันจะทำให้คุณโดนแบนได้เลยนะครับผมนะ อันนี้เรื่องจริงนะครับคือในเว็บก็มีบอกนะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมไม่ลืมผมจะแปะไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับผมก็ไปดูกันระวังกันด้วยระวังกันเรื่องนี้ด้วยนะครับผมคือต้องเช็คให้ดีคุณต้องตรวจให้ดีว่าเขาโปรหรือเปล่านะครับผมถ้าเกิดว่ามันเป็น แบบว่าไงเป็นความเท็จเนี่ยก็จะโดนแบนได้นะครับโอเคครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมขอบคุณที่รับชมช่องTAPLAYGAMEครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับผม